มีความสุขหรือมีความหมาย ที่ทำให้เรามีคุณค่าในตัวเองหรือทำให้เรารู้สึกถึงสิ่งดีๆกับชีวิตทุกๆวัน มันหมายถึงการตื่นขึ้นมา จากความฝันตื่นขึ้นมาจากความคิด มันหมายถึงการได้รู้ความจริงว่าเราไม่ได้อยู่ในความฝัน และที่สำคัญคือบางทีเรากำลัง ติดกับอยู่กับ ความคิดของเรากับสถานการณ์ ที่ทำให้พวกเราหลายคนรู้สึกถึงความกดดันขัดแย้ง หรือเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มัน อะไรอ่ะ มันรุมเร้า แล้วมันก็ต้องการทางออก ซึ่งแน่นอนผมมักจะชอบพูดเสมอว่า ถ้าทั้งหมดนั้น ที่เรารู้สึกมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความคิดและความคิดคือส่วนหนึ่งของความฝัน ที่เรากำลัง หลงอยู่ใน อะไรหลงอยู่ใน กระบวนการของชีวิต ที่เราไม่รู้หรอกว่าเรากำลังติดกับอยู่กับ อะไรกับสิ่งที่เราเชื่อ กับสิ่งที่เรากำลังสร้างขึ้นมา เหมือนภาพลวงตาหรือมายาที่ทำให้พวกเราหลายคนรู้สึกถึง ความ อะไรอะความขัดแย้งในตัวเอง รู้สึกถึงความแตกต่างรู้สึกถึงสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก ว่าวุ่นสับสน แล้วในวิกฤตหรือสถานการณ์ของอะไรของโลกในวันนี้ของมนุษยชาติในวันนี้ เครียดไปก็เท่านั้น ใช้ชีวิตในแบบของคนที่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขมาก นอกจากจะทำให้ตัวเองรู้สึกอะไร รู้สึกว่าวุ่น รู้สึกว่ามีข้อจำกัดแล้วก็ยังทำให้คนรอบๆข้างเราทำให้ชีวิต ของเราดูวุ่นวายดูยุ่งเหยิง ความจริงผมปฏิเสธไม่ได้หรือพวกเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตั้งแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโลกซึ่งนี่คือเรื่องจริงไม่ใช่เป็นความฝันนั่นคือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ คือช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างน้อย9เดือน 8-9 เดือนนี่คือเดือน พฤศจิกายน 2020 เรากำลังเผชิญกับอะไร กับการเปลี่ยนแปลงกับวิกฤตของโลกกับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคในยุโรปในอเมริกาหรือใน อะไรในประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านของเราหลายประเทศทั้งญี่ปุ่น ไต้หวันจีนหรือแม้แต่ประเทศซึ่ง อยู่ห่างไกลจากเราไปไกลแสนไกลก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่สำหรับประเทศไทยเรา สำหรับพวกเราทุกคนเรายังโชคดีเพราะว่าการแพร่ระบาดของไวรัส ยังไม่มี อะไรยังไม่มีผล ที่ทำให้เรา ต้องถึงขั้น ล็อกดาวน์ ในรอบที่2หรือต้องปิดประเทศหรือปิดเมือง เราเป็นประเทศเดียวในโลกที่ติดอันดับหนึ่งของโลกในการปกป้องคุ้มครองป้องกัน ระบบของชีวิตจากเชื้อโรคดังกล่าวทำให้กลายเป็น อะไรกลายเป็นโมเดลไทยโมเดล Thailand Model ซึ่งหมายถึงเรากำลัง ทำให้ไวรัสโควิดเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ เราสามารถที่จะ ปกป้องดูแลแล้วก็ อะไร แล้วก็ควบคุมมันได้ขณะที่วัคซีนของการ ต้านไวรัส ที่ถูกค้นพบในสหรัฐอเมริกาในอังกฤษหรือใน ยุโรปหรือในรัสเซียยังอยู่ในช่วงของการมาทดลองใช้กับมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ไม่ใช่การแพร่ระบาดของไวรัสวิกฤตที่มันลามไปจนทั่วโลกจนถึงเราประเทศไทยนั่นคือวิกฤตแห่งการเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิตที่เรากำลังเผชิญอยู่ซึ่งนั่นหมายถึงเราจะต้องมีกระบวนการของการ อะไรของการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่แค่ social distancing ไม่ใช่แค่ การปิดจมูกปิดผ้าแมสที่เราจะต้องป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคแต่มันหมายถึงการใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนเดิม มันหมายถึงการมีชีวิตที่เราจะต้องมาตกผลึก ชีวิตที่เราจะต้องไม่มารู้สึก แย่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองไม่โอเคกับชีวิตซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือการตื่นจากความฝันคือการออกจากวิกฤตออกจากสถานการณ์ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ด้วยความรู้สึกที่มัน อะไรที่มันมีความสุขอะ ที่มันมีชีวิตชีวา ที่มันทำให้เรา ทุกคนรู้สึกว่าเราไม่ถูก กดดันไม่เป็นเหยื่อของสถานการณ์แล้วก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ซึ่งมันเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ตั้งแต่วันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ลมหายใจนี้หรือเริ่มต้นมาก่อนหน้านี้ที่เราทุกคนรู้สึกตัวว่าตื่นขึ้นมาจากความฝันรู้สึกตัวว่าเราไม่ได้อยู่ในความฝันแล้ว และตอนนี้เราตื่นจริงๆไม่ได้ตื่นในความฝัน ที่ฝันว่าเรากำลังตื่นและแท้จริงแล้ว แต่แท้จริงแล้วเรากำลังฝันอยู่วันนี้ผมกำลังพูดอะไร กับตัวเองสื่อสารอะไรกับพวกเราสื่อสารอะไรกับตัวผมเอง มันคือการสื่อสารเพื่อบอกว่าเรากำลังถึงช่วงเวลาสำคัญที่จะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นโอกาสที่จะ เข้าถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดเป็นโอกาสที่เราจะได้รักและศรัทธากับชีวิตและเริ่มต้นจากการอะไร การสร้างความสมดุลให้กับ ชีวิตในแต่ละวัน ไม่ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึก อะไรรู้สึกบีบคั้น ไม่ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึก อะไร รู้สึกว่าสถานการณ์กำลังทำให้เราหมดทางไปถึงทางตันจนตรอกหมดทางเลือกและในสุดชีวิตของเราก็จะรู้สึกถึงความ อะไร ความรู้สึกว่าเรา สูญเสียอิสรภาพเรา อะไรเราไม่ได้รับโอกาส ที่ทำให้ชีวิตของเราได้รับสิ่งที่ดีอันนี้คือโจทย์ หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจความจริงมันคือผลลัพธ์ผลลัพธ์คือเรากำลังรู้สึกไม่ดีกับชีวิตบางคนถึงกับขนาดอะไรซึมเศร้า นักจิตวิทยากำลัง บอกว่าเวลานี้สถิติของคนที่ป่วยทางจิตคนที่ทำร้ายตัวเองคนที่ไม่มีความทุกข์กับสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเพิ่มปริมาณขึ้นโดยเฉพาะในประเทศไทย สถิติคนฆ่าตัวตายจากเศรษฐกิจหรือการผิดหวังหรือความรู้สึกสูญสิ้นของชีวิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจนเป็นตัวเลขที่น่าตกใจ แต่เราจะกอบกู้ชีวิตของเราเราจะ wake up ตื่นขึ้นมากับการใช้ชีวิตที่เป็นตัวตนที่อะไรที่มันทำให้เรา มีความสุข ตัวตนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขต่างหาก คือการมีสติปัญญา คือการเข้าถึงอัลกอริทึมวิธีการที่มันเหนือกว่าที่ผมใช้คำว่า super tuning คือการจูนจิตเพื่อเข้าถึงระบบปฏิวัติจิตใต้สำนึกนั่นเอง และแน่นอนระบบนี้เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นนวัตกรรมทางจิตที่ทำให้เราต่อวงจรของคลื่นไฟฟ้าสนามแม่เหล็กผ่าน อะไร ผ่านเซลล์สมองผ่านเครือข่ายของ อะตอมของอนุภาคของอิเล็กตรอนของการสั่นสะเทือนของ นิวเคลียสหรือว่าพลังงานของชีวิตที่เป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดในหน่วยของควอนตัมฟิสิกส์คือสตริงหรือว่าควาร์กซึ่งเป็นอนุภาคที่อยู่ในอะตอมจนเกิดการสั่นสะเทือนอนุภาคขึ้นและจิตก็จะเกิดการอะไรเกิดการ reset <coughs> reset ชีวิต เหมือนโลกในวันนี้โลกมนุษย์กำลัง reset ตัวเองแล้วเราก็ต้อง reset ตัวเองตามโลกด้วยเพราะอะไรเพราะชีวิตมันไม่เหมือนเดิม นะฮะเราไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเชื้อโรคไวรัสระบาดเศรษฐกิจกำลังมีการผันผวน ตลาด ผู้บริโภคหรือว่ามนุษย์กำลังได้รับผลลัพธ์จากวิกฤตหรือผลกระทบที่เกิดขึ้น และแน่นอนเรายังไม่ถึงรวมถึงภาวะวิกฤตโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หรือแม้แต่เสถียรภาพของโลกและมนุษยชาติที่กำลังเผชิญกับความอดอยาก ความแปรปรวนของเศรษฐกิจแต่เราต้องนึกภาพที่เหนือกว่านั้นคือชีวิตที่ดีกว่าหมายถึงตัวเราด้วยหมายถึงโลกมนุษย์ใบนี้หมายถึงเรากำลังมองว่า เราจะ เรียนรู้วิธีการยังไงที่จะทำให้ชีวิตของเรา มีความสมดุลทั้งทางอารมณ์และทั้งทางวิถีชีวิตไม่ติดกับอยู่กับความรู้สึกว่าเรากำลังผิดพลาดล้มเหลวหมด อะไรหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวหรือไม่งั้นก็เหมือนกับเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไง super tuning หรือการจูนจิตจึงเป็นทางเลือกใหม่ ที่พวกเราทุกคน จะต้องลองพิสูจน์หรือลองเลือกดูเลือกที่จะเชื่อมเครือข่ายกับจิตใต้สำนึกเลือกที่จะมองเห็นภาพหรือวิสัยทัศน์ที่เหนือกว่าของชีวิตเลือกที่จะรู้สึกดีกับตัวเองเลือกที่จะจัดสรรสร้างกระบวนการใหม่ที่เราเรียกว่า Algorithm Life คือการสร้างวงจรของชีวิตที่ดีกว่าเดิม ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเรากำลัง ค้นพบทางเลือกใหม่ ในสถานการณ์ที่มันผันผวนพลิกผันในช่วงเวลาที่มนุษยชาติกำลังค้นหาแสวงหาทางเลือกใหม่และเรากำลังค้นพบนั่นคือการจูนตัวเราเองกับจิตใต้สำนึกจูนตัวเองกับความสำเร็จจูนตัวเองกับความรู้สึกที่มันยอดเยี่ยมจูนตัวเองกับความเข้าใจชีวิต ในแบบที่เรารู้สึกว่า ไร้ขีดจำกัด และที่สำคัญก็คือพอเราจูนไปเรื่อยๆอย่างที่พวกเราทุกคนกำลังเข้าสู่โปรแกรมพิเศษเนี่ย เราจะรู้เลยว่าการคิดที่เหนือกว่าการคิดที่ได้อะไรได้คุณภาพกว่า ความเข้าใจชีวิตที่ล้ำลึกกว่าและการประจักษ์แจ้งในสภาวะ ชีวิตที่อยู่ที่เกิดขึ้นจากวิกฤตของโลกจะทำให้เราปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดายมีเวลากับตัวเองมากขึ้นมีเวลาที่จะมีความรู้สึกสงบดื่มด่ำกับชีวิตมีเวลาที่จะรู้สึกว่าเรากำลังได้ไอเดียได้ความคิดใหม่ๆมีเวลาที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองที่ทำให้เราเสียเวลา อยู่กับเรื่องที่ไม่ค่อย มีสาระสุดท้ายกลับมาเติมเต็มให้กับตัวเราเองในแบบของคนที่รู้สึกว่าเราเป็นคนโชคดี เราเป็นคนมีความสุข เราเป็นคนมีคุณภาพ เราเป็นคนที่อะไรเราเป็นคนที่สามารถ อะไรที่สามารถอยู่ในสถานการณ์ของโลกหรือความขัดแย้งหรือวิกฤตของสังคมด้วยความรู้สึกที่ อะไรที่มันสมดุลอะ ไม่ติดอยู่ใน อะไรอยู่ในกระแสลบ แล้วไม่จมปลักอยู่กับความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกลำบากยากแค้น หรือรู้สึกถึงความสูญเสียแต่สร้างความรู้สึกใหม่ สร้างกระแสบวกให้เกิดขึ้นว่าเรากำลังรู้สึกดีกับชีวิตเรากำลังเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเรากำลังจะทำอะไรบางอย่างเรากำลังค้นพบค้นหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของเรามันมาเติมเต็มมันมาต่อยอดมันมาจูนความสำเร็จมันมาดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาและสุดท้าย the law of attraction กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะเกิดการสั่นสะเทือน เกิดการใช้ เกิดจากการใช้ขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพที่จิตใต้สำนึกของเราทำงานและสั่นสะเทือนมันออกไปด้วยความรู้สึกซินเซียด้วยความรู้สึกจริงใจด้วยความรู้สึกที่เรารู้สึกถึงพลังอำนาจของความ แน่วแน่ของความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากหัวใจของเราทั้งหมดนี้แหละคือกระบวนการสำคัญ ของการวิวัฒนาการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณใน ยุคนี้ซึ่งแน่นอนทุกคนทำได้ แค่มีเวลาอยู่กับการตกผลึกมีเวลาใคร่ครวญกับความคิดมีเวลาที่จะเรียบเรียงตัวเองถักทอ นะเรียงร้อยกระบวนการของชีวิต ในแบบที่มันควรจะเป็นในแบบที่มันดีที่สุดกับเราในแบบที่มันสุดยอดยอดเยี่ยมกับเราแล้วเราจะรู้สึกเลยว่ามันทำได้ มันเกิดขึ้นได้ มันเป็นการจูน หรือการโค้ชหรือการต่อวงจรของจิตใต้สำนึก ที่ทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดความสำเร็จ หรือต่อยอดสิ่งที่เราปรารถนา ให้บรรลุถึงเป้าหมายที่เรา ยอมรับหรือเป้าหมายที่เรา อะไรที่เรามาร์กไว้ ที่เรา อะไร ที่เราจินตนาการว่าจะไปถึง เป้าหมายมีไว้บรรลุถึงไม่ได้มีไว้แค่ฝันหรือ อะไรหรือแค่ เป็นความทรงจำของเราเป้าหมายคือสิ่งที่เราจะต้องบรรลุถึงและแน่นอน Wake up ชีวิตคือกระบวนการของการต่อวงจรที่เราเรียกว่า Super Tuning การต่อจิตใต้สำนึกสู่พลังอำนาจของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เป็นวิทยาศาสตร์และที่สำคัญที่สุดคือมันสามารถที่จะเนรมิตชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดด้วยการลงมือทำของเราด้วยการต่อวงจรพิเศษของเราจากการตระหนักรู้ถึงวิธีการและความคิดที่ล้ำกว่า จากการใช้ชีวิตที่สุดยอดกว่าด้วยการหล่อหลอมด้วยการตกผลึกทางจิตวิญญาณด้วยการเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมของความเชื่อด้วยการ หักล้างกับสิ่งที่มันทำให้เรางมงายและคร่ำครึด้วยการรู้สึกถึงชีวิตที่มีชีวิตชีวาด้วยความรู้สึกถึงความหวังและความหมาย ของชีวิต ที่เราจะไม่เป็นเหยื่อกับ เป็นเหยื่อต่อสถานการณ์เป็นเหยื่อ ของโลกหรือผู้คนที่กำลังรุมเร้าเราในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลัง โกลาหล ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังอยู่ในสภาวะของความว้าวุ่น แต่เราต้องอยู่เหนือสถานการณ์นี้อยู่เหนือสิ่งที่มันกำลัง มาครอบงำหรือมารุมเร้าเรา แล้วเราก็จะพบกับชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการ mindset ตัวเองในการ wake up ในการตื่นขึ้นมาจากความฝัน อย่าลืมนะว่าพวกเราทุกคนตื่นจากความฝันแล้วและอย่าลืมนะการตื่นครั้งนี้ไม่ได้ตื่นในความฝันแต่ตื่นจากความฝันสู่ความจริงและความสำเร็จที่เราปรารถนาที่เราเริ่มต้นจากตัวเราเองตั้งแต่วินาทีนี้ซึ่งผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็น Super Tuner ให้กับพวกเราทุกคนในฐานะของครูผู้ถอดรหัสลับของจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จ ในแบบที่เราทุกคน สามารถค้นพบได้ด้วยตัวเราเองอย่างง่ายดายครับ